นี้ได้ของมาใหม่เลย ดู ดู นอนกอดไว้เลยนะ นอนกอดไว้เลยนะ เอาแล้ว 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 <laughs> โอ้โห วันนี้ได้อะไรมา วันนี้ได้อะไร โอ้โห อาหารเปียกก็ได้ อาหารเม็ดก็ได้ โอ้โห ไม่ไปไหนเลย นอนเฝ้าเลยจ้า นอนเฝ้าเลยจ้า ไม่ห่างกายเลยจ้า งาดำ งาดำ นอนเฝ้าเลยเหรอ นมสดก็นอนเฝ้าเลยเหรอลูก นอนเฝ้าเลยเหรอลูก โห สุดยอดไปเลย อยากกินไหม อยากกินไหม อยากกินไหมนมสด หิวหรือยัง ดู ดูทำท่า ดูทำท่า หัวจะตกแล้วนั่นน่ะ เอาขึ้นไป เอาขึ้นไป ดู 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 โห นอน ได้ของมาใหม่แล้วไม่ยอมหนีไปไหนเลย วันนี้มีอาหารมาให้ใหม่ด้วยนะ วันนี้มีอาหารมาให้ใหม่ด้วยนะ เป็นรสปลาแซลมอนนะจ๊ะ เป็นรสปลาแซลมอนนะจ๊ะ อันนี้อาหารเปียก ก็จะเป็นปลาทูน่าในเนื้อไก่ฉีกนะคะ ปลาทูน่ากับเนื้อไก่ฉีกนะคะ ดู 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 นมสดไปทำอะไรพี่เขาอะ นมสดไปทำอะไรพี่เขา ดู เคลียร์คลอ คลอเคลียร์นะเธอ คลอเคลียร์ เคลียร์คลอนะเธอ แบบว่าสบายใจเฉิบเลย มานอนเฝ้าเลย นอนเฝ้าเลย ดู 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 ใครเคยเห็นแมวแบบนี้มั่ง ใครเคยเห็นแมวแบบนี้มั่ง ทำไมน่ารักจะมุจะมิ <laughs> น่ารักจริงๆเลย น่ารักที่สุดในโลกเลย งาดำกับนมสดของแม่เนี่ย ดู นมสด โอ๊ย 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 เรียกชื่อผิดทำเป็นงอน โอ๊ย เรียกชื่อผิดทำเป็นงอน โอ้โห นมสด นมสดผู้บ่าวรูปหล่อ นมสดผู้บ่าวรูปหล่อ วันนี้เราจะกินอาหารอันนี้กันนะ เพราะอาหารอันเก่ามันหมดไปแล้ว แม่ก็เลยไปเอาตัวใหม่มาให้ หนูถูกใจละสิ ถึงได้นอนกอดแบบนี้อะฮะ น่ารักมากค่ะทุกคน <laughs> เอาอาหารมาให้ใหม่ เอามาวางไว้อย่างเงี้ยค่ะทุกคน ก็มานอนเคลียร์คลอไม่ไปไหนเลย เอาความน่ารักของแมวเหมียวสองตัวมาฝากนะคะทุกคน น่ารักมากๆ ดู นอนเฝ้าเลยค่ะทุกคน <laughs> ไม่ให้กินจะให้ยังไง ไม่รักจะให้ทำยังไง น่ารักจะตายขนาดเนี้ย น่ารักที่สุดเลย ใช่ไหมงาดำ ใช่ไหมงาดำรูปหล่อ งาดำรูปหล่อวันนี้ห้ามไปเอานกมานะ เข้าใจไหม ห้ามเอานกมาเด็ดขาด ไม่ต้องไปชวนน้องไปเอานกมาเลยนะ เข้าใจหรือไม่ เข้าใจไหมได้ยินไหมหู ได้ยินไหมหู ทำเป็นนิ่ง ทำเป็นนิ่งนะ ค่ะทุกคน คลิปนี้ก็เอาความน่ารักของเจ้าเหมียว2ตัวเมื่อเห็นอาหารกล่องใหม่มา ขอบคุณสำหรับผู้รับชมนะคะ ใครชื่นชอบแมวเหมียวอย่างเรา กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูแหม่มด้วย
ข้าวของหนูแล้วใช่ไหม ดู ถึงเวลากินข้าววันนี้ไปได้นี่มาค่ะทุกคน มันคือริสตันบอร์ดค่ะ เป็นอาหารแมวนะคะ ขนาด 400 กรัมค่ะทุกคน ในราคาที่เซลล์ค่ะวันนี้ CJ เขาเซลล์ แล้วเราจะแกะให้กับเจ้าเหมียวกิน ตอนนี้ก็มานั่งเฝ้ารอหน้าจานข้าวแล้วค่ะ เดี๋ยวจะผสมข้าวใส่นิดหน่อยนะคะทุกคน เพื่อให้มี แป้งอยู่ใน อาหารด้วยเนาะ กินแต่กลับไม่ดี เป็นขี้กระตือก <laughs> เดี๋ยวจะเป็นขี้กระตือก เอามางาดำมาเร็วๆ งาดำมาเร็ว เอาปิดฝาหม้อก่อน งาดำมาเร็วมาดามาเร็ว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 อยากกินไหมอยากกินไหม หอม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 เลย หอมไหมหอมไหมบุดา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 เดี๋ยวแม่แกะให้กิน เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งวุ่นวายอยู่มาฝั่งนี้ก่อนอยู่มาฝั่งนี้ก่อนอยู่ครับอยู่ครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โห โอ้โห โอ้โหกินก่อนกินก่อน กินก่อนกินก่อนนี่ไงลูกกินก่อนกินก่อน กิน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  หิวข้าวหิวข้าว9 โมงกว่าแล้วหนูหิวข้าวแม่หนูหิวข้าวมากมากเลย หิวข้าวมากมากเลย ไม่ได้สนใจเราเลยอ่ะมานี่อันนี้ไม่ได้สนใจเราเลยอ่ะดูดู ให้น้องกินด้วยสิน้องกินด้วย กินด้วยกันกินด้วยกันกินด้วยกันเอาไปอยู่นี่ กินด้วยกันกินแต่กาบแล้วข้าวไม่กินแล้วทีเนี้ย ข้าวไม่กินแล้วอ่ะร่วงละ ข้าวไม่กินแล้ว ข้าวไม่กินแล้วเหรอกินแต่กาบเหรอ เอาข้าวด้วยสิลูกเอาข้าวด้วย เอาข้าวด้วยเอาข้าวด้วย คนยังไม่กินให้แมวกินก่อน คนไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า <laughs> งานมันเริ่มมาแล้วไงเริ่มสายแล้วค่ะ9 โมงแล้วค่ะยังไม่ได้เริ่มงานเลยค่ะ เดี๋ยวเอาข้าวให้แมวกินก่อนเดี๋ยวไปปั่นงานเดี๋ยวช่วงต้ม น้ำเต้าหู้เราค่อยกินก็ได้เนาะประมาณ11 โมงนู่นแหละเนาะเกือบเที่ยงประมาณนู่นแหละ ที่สำคัญแมวต้องอิ่ม แมวต้องอิ่มถึงจะได้ทำงานแบบสบายๆ ถ้าแมวไม่อิ่มแมวก็จะร้องโวยวาย เมียวเมียวเมียวหนูหิวข้าวเมียวเมียวเมียวหนูหิวข้าวอยู่นั่นแหละ ใช่ไหมนมสดใช่ไหมงาดำ ใช่ไหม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  กินเยอะๆ นี่วันนี้สามารถกินได้ต้อง 3-4 มื้อเลย กินได้2 วัน เดี๋ยวไปซื้อมาใหม่อีก แต่ว่าเขาไม่ได้เซลล์ทุกวันนะ เขาเซลล์เฉพาะวันพุธ ที่ CJ อะค่ะทุกคน วันนี้แบบว่า ไปซื้อมา ให้โดยเฉพาะเลย ตั้งใจว่าจะไปเอาตั้งแต่เมื่อวานแหละ แต่ว่าเมื่อวานมันยังไม่ลดราคา ก็เลยซื้อแบบซองเล็กมาก่อน แล้วก็อาหาร เม็ดมาก่อน แต่วันเนี้ยถึงเวลาเขาเซลล์แล้ว เราก็ไปจอบจอบจ้องจ้องมองมอง เอามาให้เจ้าเหมียวกิน อร่อยไหมล่ะ รสชาติเป็นยังไงอะ รสชาติเป็นยังไง เขาบอกว่าเป็นปลาทูน่าในเยลลี่กลิ่นกุ้งนะคะทุกคน มันก็หอมอยู่นะ หอมปลาทูอะ แต่ว่ากุ้งไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้กิน มันจะเป็นลักษณะแบบ เนี่ย เปียกๆแบบนี้เลย แมวมันจะเลียมันจะชอบมากๆค่ะทุกคน มันก็น่ากินอยู่นะ แต่ว่าคิดว่ามันคงยังไม่สุกอ่ะ อาจจะเป็นการอบแต่ว่าอบแบบ พอประมาณอะไรประมาณนี้ ดูงาดำกินสิ งาดำแบบว่ากินมุมมามาก ตะกะตะการมาก ส่วนนมสดนะ เลียรีบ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  ไม่ทันงาดำหรอก งาดำกินเก่งมาก เอา ให้น้องกินด้วยนะ งาดำเธออย่ากินแต่คนเดียว เอาแค่นี้แหละ เยอะแล้ว เดี๋ยวรอบเที่ยงกินใหม่ เดี๋ยวรอบเที่ยงกินใหม่ เดี๋ยวเอาเข้าแช่ตู้เย็นไว้ ต้องหาถุงมา รองไว้ ห่อไว้เพื่อ ไม่ให้มันมีกลิ่นรวมกันกับตัวอื่นเนาะ ป้องกันกลิ่นฟุ้งกระจาย ว่าตู้เย็นเรามีตู้เดียว ก็ ใช้รวมๆกัน ใช้รวมกัน แต่ว่าวิธีการป้องกันไม่ให้กลิ่นออกก็คือ ใส่ถุงพลาสติก มัดไว้อย่าให้ มีกลิ่นรบกวนตัวอื่นเขา นี่ก็จะทำประมาณนี้เลย กินอิ่มแล้วไปเรียบร้อย คลิปนี้ก็เอาอาหารให้แมวค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย